Channel หมาตลกเล่นเกมสวัสดีทุกคนนะครับ ก็มีหลายคนนะครับพยายามถามกันมามากเลยว่า snipe patch ใหม่เนี่ยต้องอัพสกิลยังไง ต้องใส่การ์ดยังไง จริงๆผมจะบอกว่า snipe เนี่ยมันเป็นอาชีพที่ค่อนข้างจะเล่นง่ายเลยนะครับ แต่สำหรับบางคนเนี่ยที่อาจจะเพิ่งมาเริ่มเล่นนะครับ หรือว่าเล่นยังได้ไม่นานเนี่ยก็อาจจะยังปรับตัวกับสกิลของคลาสสี่ยังไม่ถูกนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยพอมันขึ้นคลาสสี่มาผมก็มีทำคลิปแนะนำไปอยู่คลิปหนึ่งนะครับว่าเกี่ยวกับการอัพสกิลว่าต้องใช้อะไรบ้าง แต่พอหลังจากปรับ balance แล้วเนี่ยมันมีผลกระทบเรื่องเงาเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับก็จะมาแนะนำสกิลที่ตัว Wind Hawk เนี่ยจะต้องใช้นะครับ รวมถึงการ์ดเนี่ยวิธีการทดสอบ damage การ์ดอีกรอบหนึ่งนะครับว่าเราจะเลือกการ์ดยังไงให้เหมาะสมกับอาชีพของ Wind Hawk นะครับมาดูกันอย่างแรกเลยนะครับ ก็คือในเรื่องของตัวสกิลนะครับ สกิลเนี่ยปกติแล้วผมจะใช้ preset หลักๆอยู่สาม preset นะครับ ซึ่งอันหนึ่งเนี่ยก็จะเอาไว้ใช้สำหรับล่าบอสทั่วไปนะครับ แล้วก็ preset ที่สองเนี่ยเอาไว้ใช้สำหรับฟาร์มนะครับ แล้วก็ preset ที่สามเนี่ยเอาไว้ใช้ลงหอ จริงๆอ่ะ preset ที่สามอ่ะมันจะใช้ preset อันหนึ่งก็ได้นะครับ เพียงแค่จะปรับเปลี่ยนบางสกิลเท่านั้นเองนะครับ ทีนี้ปกติแล้วเนี่ยเวลาเราล่าบอสนะครับ เราจะใช้สกิลอะไรบ้างอ่ะลองมาดูสกิลที่ถูกปรับเปลี่ยนนะ ผมก็ย้ายเข้าย้ายออกไม่เยอะเลยนะครับ ลองมาไล่ดูกันเลยนะ ในตั้งแต่อาชีพแรกนะครับ เราก็จะมาอัพตัว Double Stab นะครับ อันนี้ผมอัพสิบเลยนะ เพราะว่ามันจะมีผลต่อความแรงของเงานะครับ ถ้าเกิดว่าเราอัพหนึ่งเนี่ย เงาที่ออกเนี่ยมันก็จะเป็นเลเวลหนึ่งด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราอัพสิบเนี่ยมันก็จะออกเลเวลสิบนะครับ Double Stab เนี่ยผมก็จะอัพไปสิบเลยนะ แต่พออัพแล้วเนี่ยไม่ต้องเอามาใส่ในช่องสกิลนะครับ อัพทิ้งไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวมันออก auto เองนะ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ ก็ โอ ไอ นะครับสิบนะ แล้วก็ Water Eye นะครับ อันนี้ห้า ส่วน Elemental Arrow ตรงนี้ไม่อัพนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้ธนูธาตุแล้วนะ ถัดมาครับ Improve สิบ ครับ Falcon Mastery สิบ ครับ แล้วก็ Beast Bane นะครับ ตรงนี้ สิบ ส่วน Beast Beat นะครับ อันนี้ผมไม่อัพ เดี๋ยวจะมาบอกอีกทีหนึ่งว่าทำไมถึงไม่อัพนะครับ Steel Cloud สิบ นะครับ Focus Shot เนี่ย สิบ นะครับ ก็จะเหมือนกับ Double Stab เลยที่มันจะออกตามเลเวลของอาวุธนะครับ ต่อมานะครับ คลาสต่อมาก็เป็น Wind Walk นะครับ สิบ นะครับ Falcon Assault สิบ Two Sight สิบ นะครับ แล้วก็ Intimidation สิบ นะครับ Ace Timer สิบ นะครับ Wild Awakening สิบ ครับ แล้วก็เป็นคลาสนะครับ อีกอันนึงนะครับ เลื่อนลงมา ก็ตัวนี้ผมจะเอาขี่หมานะครับ ก็คือ Warg Rider เนี่ย เอาไว้แค่ห้านะครับ เพราะว่าเราต้องยิงเนี่ยโดยลงจากหมานะครับ ก็เอาไว้สำหรับเป็นทางผ่านเท่านั้น เพื่อที่จะไปอัพตัว Prowling Wolf สิบ นะครับ แล้วก็ Fear Beat สิบ นะครับ แล้วก็ Wag Strike ห้า อัพตรงนี้เพื่อเป็นทางผ่านไป Wag Bite เท่านั้นนะครับ Precision Shot สิบ นะครับ ถัดลงมาคลาสสุดท้ายครับของ Wind Hawk เนี่ย เราก็จะอัพ Nature Friendly สิบ นะครับ แล้วก็ Hawk Boomerang สิบ Hawk Mastery สิบ นะครับ แล้วก็ทางด้านขวานะครับ จะเป็น Wolf Fang สิบ Gale Whistle สิบ นะครับ แล้วก็ Elemental Arrow Array สิบ นะครับ ส่วน Gale Storm เนี่ยผมอัพไว้แค่หนึ่ง เพราะว่าเอาไว้สำหรับเคลียร์มอนบางทีแบบ เอ่อ บางตัวเนี่ยมันเรียกลูกน้องมาดูดเลือดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราก็จะใช้สกิลเนี้ยในการเคลียร์นะครับ กว้างๆไป แต่ถ้าเกิดว่าใครที่เอาไว้ใช้สำหรับเคลียร์ตัวนู้นตัวนี้ที่แบบมันติดขัดนิดหน่อยอาจจะอัพ Arrow Shower ไว้นิดนึงก็ได้นะครับ แต่นี้ผมว่าตัว Gale Storm เนี่ยมันค่อนข้างแรงกว่า ผมก็เลยติดไว้แค่หนึ่งนะครับ ทีนี้สิ่งที่ผมไม่ได้อัพก็คือตัว Speed Arrow เนี่ย เดิมทีเนี่ยผมอัพนะครับ แต่ว่าพอผมรีสกิลใหม่เนี่ยผมก็ทิ้งไว้ก่อนนะ ยังไม่ต้องการยิงกระจายนะครับ เพื่อที่จะเอาตัว skill point เนี่ยไปเพิ่มในส่วนอื่นนะครับ แต่ว่าตัว Blitz Beat เนี่ยถามว่าทำไมถึงไม่อัพนะ อ่ะ ลองมาดูตรงนี้กัน เนื่องจากว่าในอาวุธเงาเนี่ย ตอนนี้มันมีการปรับใช่ไหมครับว่าตัวสกิลอาวุธเงาขั้นหน้าเนี่ย มันสามารถที่จะออก auto ได้โดยไม่มี delay นะครับ ก็คือเป็น Double Stuff ซึ่งปกติเราจะใช้ตัว Improve กันใช่ไหม เราใช้ Improve กันปุ๊บ มันก็จะได้แค่ Physical Life Steal แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากได้ความแรงเพิ่มขึ้นด้วย เราก็ต้องมาอัพตัว Double Stuff สอง นะครับ มันก็จะทำให้ damage โดยรวมเนี่ยเพิ่มขึ้นค่อนข้างมาก โอเค ตรงนี้ก็ดูว่าไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะครับ แต่จะไม่มีตรงนี้นะครับ เอ่อ ตัวพิมพ์ลายเนี่ย เราจะเห็นว่าเดิมทีเนี่ยเราใช้ Falcon Mastery สอง เอาไว้ใช่ไหม ทีนี้ Falcon Mastery สอง ตัวนี้เนี่ยมันจะเพิ่มอัตราการเกิดของตัว Falcon Mastery ด้วยนะครับ ทีนี้ Falcon Mastery เนี่ยเดิมทีนะครับ มันจะอ้างอิงกับสกิลตัวนี้ อย่างถ้าเกิดว่าเราอัพตัว Falcon Mastery ตัวนี้นะครับ ก็คือมันจะเพิ่มอัตราการเกิดของนกปกตินะครับ แต่พอมาเป็นตัว Wind Hawk เนี่ย มันจะมีสกิลนี้เข้ามาเกี่ยวครับ อ่า Nature Friendly นะครับ เมื่อโจมตีทั่วไปเนี่ย ไม่เกิดตัว Falcon Mastery นะครับ มันก็จะมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะปล่อยสกิลนกก็คือ Blitz Beat Falcon Assault แล้วก็ Hawk Boomerang นะครับ ทีนี้ความสำคัญของมันก็คือ ตอนที่เราเปลี่ยนตัวพิมพ์ลายตัวนี้ครับ จากเดิมเนี่ยที่เพิ่มอัตราการเกิด Falcon Mastery เนี่ยนะครับ จากเดิมเนี่ยเพิ่มขึ้นอีก สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม เราเปลี่ยนมาเป็นสกิลนี้เป็น Focus Shot ซึ่ง Focus Shot เนี่ยมันจะยิงตอนนี้มันจะออก auto เหมือนกัน แล้วมันก็จะติดขีดด้วย แล้วพอยิงไปเนี่ยมันจะเก็บ stack มันทำให้ เอ่อ damage โดยรวมของเราที่ทำไปเนี่ยมันแรงขึ้นด้วยใช่ไหมครับ ดังนั้นไอตัว Focal Shot เนี่ยก็จะเข้ามาแทนที่ ทีนี้พอเข้ามาแทนที่เสร็จปุ๊บแปลว่าไอตัว Focal Mastery ตัวนี้ครับ มันก็จะไม่มีอัตราการเกิดเพิ่มขึ้นอีก สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับ มันก็จะหายไป ทีนี้พอมันหายไปเสร็จปุ๊บทำยังไง มันหายไปก็คือไอ้สกิล Nature Fury ตัวเนี้ยมันบอกว่าเมื่อโจมตีทั่วไปไม่เกิด Focal Mastery ใช่ไหมครับ อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็จะออกสกิลพวก Blitz Beat Focal Assault กับ Hawk Boomerang แทน แสดงว่าอัตราการเกิดของ Wind Hawk อ่ะมันก็จะน้อยลง มันก็จะไปบังคับให้ออกสกิล Blitz Beat Focal Assault แล้วก็ Hawk Boomerang แทน อ่า ทีนี้พออัตราการเกิดตัว Focal Mastery เนี่ยมันน้อยลงเนี่ย เราก็เลยอัพตัวนี้ครับ ก็เลยอัพตัว Focal Assault สิบ กับตัว Hawk Boomerang สิบ แต่ว่าเราก็จะไม่อัพตัวตัวนี้ Blitz Beat นะครับ เพราะว่า Blitz Beat เนี่ย damage มันค่อนข้างน้อยนะครับ แปลว่าถ้า Focal Assault เนี่ยมันออก อ่า โทษนะ แปลว่าถ้า Focal Mastery เนี่ยมันออกนะครับ แล้วเกิดอยู่ดีๆเรายิงไปอ่ะ ปุ๊บ จังหวะที่ Focal Mastery มันไม่ออก มันก็จะใช้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของมันเนี่ยในการสุ่มการออกของ Hawk Boomerang กับ Focal Assault แทนนะครับ ซึ่งมันก็จะไม่ไปออก Blitz Beat เพราะว่า Blitz Beat เราไม่ได้อัพนะครับ อันนี้เนี่ยมันก็เอ่อจะค่อนข้างทำให้ damage เนี่ยมันค่อนข้างมีความคงที่ที่ damage สูงขึ้น เพราะถ้าเกิดว่าเราไปอัพ Blitz Beat อะโอเคแหละ ใน สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็อาจจะออก Blitz Beat ได้ใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่า Blitz Beat มันออกบ่อยเนี่ย damage โดยรวมเนี่ยมันก็จะน้อยลง ดังนั้นเราก็จะเหมือนแกมบังคับอะครับว่าถ้ามันไม่ออก Focal Mastery เนี่ยก็ให้มันออก Focal Assault กับ Hawk Boomerang ไปซะเลย ดังนั้นในอาวุธเงาตรงนี้ครับ พอเราปรับเปลี่ยนมาเป็นตัว Focus Shot ตัวนี้นะครับ อัตราการเกิดมันก็ลดลง เราก็เลยไปเอา Blitz Beat ออกนั่นเองนะครับ อ่า ก็จะเป็นตามนี้เลยนะ ส่วนอันอื่นนะครับ หนังสือผมก็ใช้เป็น Wild Awakening นะครับ แล้วก็ใช้พันธสัญญานะครับ Calling Wolf นะ แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็น Ace Timer อันนี้ก็คือปกติเลยนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเป็นในโหมดที่ผมเอาไปฟาร์มนะครับ พอไปฟาร์มเนี่ยสกิลมันก็จะต่างกันนิดนึงนะ ตอนเอาไปฟาร์มเนี่ยหลักๆนะครับ ผมก็จะใช้สกิลตัวนี้ครับ ตัว Gale Storm นะครับ แค่นี้เลยนะ แล้วก็ใช้เป็นพวก buff ทั่วไปก็คือ Improve กับ True Sight แค่นั้นเลยครับ ส่วนสกิลอื่นเนี่ยไม่ซีเรียสครับ ก็คือยืนขี่หมายิงได้ปกติเลยนะ อ่ะลองไล่มาดูแบบเร็วๆนะครับสำหรับโหมดฟาร์มนะ โหมดฟาร์มผมก็จะไม่อัพ Double Stuf นะครับ เพราะบางทีเนี่ยเราไปยิงแบบกระจายอ่ะมันจะเร็วกว่านะครับ Double Stuf ผมก็จะไม่อัพนะครับ แล้วก็ที่เหลือก็ โอ ไอ นะ แล้วก็ Vulture Eye นะครับ แล้วก็ Focal Mastery นะ อันนี้ Blitz Beat จะอัพก็ได้ไม่อัพก็ได้แล้วแต่นะครับ ไม่ซีเรียสแล้วเพราะว่าเราฟาร์มมอนเฉยๆนะครับ Beast Bane นะครับ Focus Shot เราก็ไม่ใช้เหมือนกันนะครับ Steel Crown สิบ นะครับ แล้วก็ Wind Wind Walk Focal Assault Intimidation นะครับ True Sight Ace Timer Wild Awakening นะครับ Warg Rider อันนี้อัพนะครับ สิบ ไปเลยนะครับ เพราะว่าเวลาตอนที่เราฟาร์มเนี่ย ผมใช้อาศัยการขี่ม้าแล้ว damage มันจะเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วมันจะเคลื่อนที่ได้เร็วในกรณีที่เกิดมอนมันห่างนะ ผมก็จะอัพไว้ สิบ เลยเพื่อขี่ม้าเต็มนะครับ ก็คือขี่ม้าฟาร์มไปเลยนะ แล้วก็จะมาอัพ Speed Arrow เพื่อยิงกระจายนะครับ Falling Wolf สิบ นะครับ Fear Beat นะครับ Warg Sight Warg Bite เนี่ยผมไม่อัพ Precision Shot ไม่อัพนะครับ ไม่ใช้นะ Gale Storm ผมอัพ สิบ Nature Friendly สิบ นะครับ Hawk Boomerang สิบ Hawk Mastery สิบ นะครับ แล้วก็ที่เหลือด้านขวาก็จะเหมือนเดิมครับ Wolf Fang Gale Whistle นะครับ สิบ แต่ว่า Elemental Arrow Array ตัวนี้ผมไม่อัพนะครับ เพราะว่ายิงธรรมดาเนี่ยไวกว่านะครับ สกิลเอามาวางเนี่ยก็จะมีตัวนี้ครับ Gale Storm นะครับ สิบ เอามาวางสกิลเดียวเลย แล้วก็ที่เหลือเป็นสกิล buff นะครับ จัดกรุ๊ปสกิลเอา ก็จะใส่เป็นตัว Improve กับ True Sight ไปนะครับ ตอนเอ่อสลับอาวุธเงามานะครับ ใช้ฟาร์มเนี่ย ผมก็จะใช้ตัว Focal Mastery แทนนะครับ ไม่เอา Focus Shot มาใส่นะ แล้วก็ตัวขั้นหน้าตัวนี้ผมก็จะไม่ใช้ Double Stuff นะครับ ก็คือจะใช้เป็น Improve แบบนี้แทนนะ แล้วก็ตัวพันธสัญญาเนี่ย ผมก็จะไม่ใช้หมานะครับ ก็จะมาใช้ตัว Speed Arrow แทน เอาไว้สำหรับฟาร์มนะ มันก็จะสามารถจะไปยิงได้หลายๆจุดนะครับ ก็คือขี่หมายิงยิงกระจายเนี่ย ยิงแค่ฮิตสองฮิตนะครับ ก็เก็บมอนรอบๆได้แล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นสำหรับตัวเซตฟาร์มนะครับ ทีนี้กลับมาตัวเซตล่าบอสกันนิดนึงนะครับ สำหรับตัวเซตล่าบอสเนี่ย สกิลที่ผมจะใช้นะครับ เอามาวางเนี่ย ก็จะมีสกิลตามนี้นะครับ ผมก็จะใช้ Elemental Arrow Array ในการวางนะครับ เพื่อให้ damage เราเพิ่มขึ้น แล้วก็ Precision Shot นะครับ ส่วนตัวนี้ขี่หมานะครับ กับพุ่งเนี่ย ผมก็เอาไว้ติดมือเฉยๆ เผื่อกรณีแบบเราโดนพวก tag บอสอะครับ ที่มันเป็นวังน้ำวนหมุนๆน่ะ แล้วเราโดนดูดเข้าไปอะ เราสามารถที่จะกด Gale Whistle ขี่หมาได้ แล้วก็กดใช้ Warg Sight เนี่ยพุ่งหนีออกมา แต่ว่าบางทีเนี่ย ถ้าเกิดว่าเรามัวแต่ control ด้านซ้ายอยู่เนี่ย บางทีเราแบบกดปุ่มซ้ายตรงนี้ขึ้นลงหมาไม่ทันอย่างเงี้ยครับ เราก็จะใช้แบบนี้เลย ก็คือสมมุติเราโดนดูดไปเสร็จปุ๊บ แล้วก็ขี่หมาปุ๊บ แล้วก็พุ่งหนีแบบเนี้ยนะ ในขณะที่มือซ้ายเนี่ยเราก็ยัง control ได้อยู่นะครับ อ่ะ แล้วก็สกิลตัวนี้ก็ใส่เป็นสกิล buff ไป ส่วนตัวนี้ผมก็ติด Gale Storm ไว้หนึ่งเอาไว้เคลียร์มอนนะครับ อ่ะ หลักๆก็สำหรับสกิลฟาร์มกับสกิลล่าบอสเนี่ย ผมก็จะวาง layout ประมาณนี้เลย ต่อมานะครับ ถ้าเกิดว่าเราจะล่าบอสใช่ไหมครับ เราก็จะใช้ preset หนึ่งที่เราได้วาง layout เอาไว้นะครับ คราวนี้เราก็จะใช้ความสามารถร่วมกับตัวสปิริตนกม่วงของเราด้วยนะครับ โดยนกม่วงของผมเนี่ย มันจะห้าดาวแล้วนะ ตัวห้าดาวเนี่ย มันก็จะบอกว่ามันจะมีเอฟเฟกต์ที่ขยายเป็น สิบห้า วินาที อ่า ถามว่าเอฟเฟกต์ตรงนี้มันคืออะไร อ่า เราลองมาดูภาพรวมตรงนี้ครับ สำหรับนกม่วงนะครับ เวลาตอนที่เราปล่อยสกิล active ของเขาเนี่ย เขาบอกว่าจะหลังจากสร้าง damage แล้วเนี่ย จะทำให้เป้าหมายเนี่ยติดเอฟเฟกต์นะครับ ซึ่งจะทำให้ เป้าหมายเนี่ยได้รับ damage จากตนเองเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ภายในระยะเวลา หก วินาทีถัดไปนะครับ ก็คือเมื่อเราปล่อยนกม่วงไปเสร็จปุ๊บ ภายใน หก วิเนี่ยเราจะสามารถโจมตีแรงขึ้นได้อีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่พอมันเป็น ห้า ดาวเนี่ยนะครับ มันจะขยายจาก หก วินาทีเนี่ยเป็น สิบห้า วินาทีนะครับ ตามคำอธิบายด้านล่างตรงนี้เลยนะ ดังนั้นก่อนที่เราจะ ใช้ เอ่อ precision shot ยิงไปเนี่ย เราก็จะใช้ร่วมกับตัวนกม่วงตัวนี้ครับ ในการปล่อยสกิลออกไปก่อน แล้วก็วางตัวสกิล Elemental Arrow Array ตัวนี้นะครับ ไปที่เป้าหมาย แล้วก็ตามด้วย precision shot นะครับ สเต็ปของผมมันก็จะเป็นประมาณนี้ครับ อ่ะ สมมติผมก็ลงจากหมานะครับ แล้วก็ยิงยิงยิงไปเรื่อยๆ พอเราจะกดนกม่วงเนี่ย มันจะขยับเข้าไปนิดนึงนะครับ เนื่องจากว่าระยะในการปล่อยเนี่ยมันจะสั้น อ่ะ เราปล่อยไปเสร็จปุ๊บ เราก็จะมีเวลาอีก สิบห้า วินาทีครับ แล้วเราก็วางนะครับ พื้นที่ตรงนี้เสร็จปุ๊บ แล้วก็ยิงรัวเลยครับ มันก็จะทำให้ damage ของเราเนี่ยเพิ่มมากขึ้น เพราะว่าเราได้ผลจากสกิลของตัวนกม่วงไปด้วยอีก สิบห้า วินาที ซึ่ง Precision Shot เนี่ยมันใช้ระยะเวลา สิบ วินาทีในการยิง เท่ากับว่าเราจะมีระยะเวลาเนี่ยยิงรัวๆได้เลย ทำ damage ได้เพิ่มขึ้นนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ภายใน สิบห้า วินาที อ่า พอหมดเสร็จปุ๊บ เหลือตรงนี้ สิบเก้า วินะครับ Precision Shot ผมก็จะวางตรงนี้ ไปใหม่นะครับ วางวงกลมเข้าไปใหม่ มันก็จะ cooldown พอดี แต่ถ้าเกิดว่าระหว่างนี้ใครอยากที่จะปล่อยนกม่วงไปเป็นระยะเนี่ย ก็กดปล่อยได้นะครับ แต่ว่าผมเนี่ยปกติผมก็จะรอประมาณ ห้า สี่ สาม อย่างเงี้ย แล้วก็อ่ะกดไปทีนึง อ่ะ เสร็จแล้วก็ถอยมานิดนึงครับ แล้วผมก็ยิง Precision Shot ไป แล้วก็วางสกิลไปแบบนี้ อ่า ถามว่ามันเสียจังหวะนิดนึงไหม ก็ ก็นิดนึง แต่ว่าเราก็อาศัยช่องว่างตรงที่บางทีเราเดินหลบสกิลบงสกิลบอสพวกนี้ครับ เดินหลบมาแล้วก็แวะปล่อยสักนิดนึงนะครับ แล้วดู cooldown สกิลให้ดีนะครับ อ่า ผมก็จะปล่อยยิงๆไว้อย่างเงี้ย นะครับ ไปเรื่อยๆ แล้วพอ cooldown เสร็จปุ๊บผมก็จะวางตรงนี้ไปอีกแป๊บหนึ่ง อ่า ถ้าเกิดว่าสมมุติ cooldown Precision Shot มันไม่ได้ใช่ไหมครับ ผมก็อาจจะปล่อยทิ้งไปทีนึงก็ได้ ไม่มีอะไรนะ แล้วก็ปล่อยยิงไปเรื่อยๆ แค่นี้เอง นะครับ แล้วก็รอจนกว่า cooldown มันจะมาเอ่อจบกันอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ถ้าเกิดว่า cooldown มันไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับ ก็ปล่อยสกิลยิงไป ให้มันทำ damage ไปก่อนก็ได้นะครับ รอจนกว่า cooldown มันจะมาพร้อมกันอีกทีหนึ่ง อ่า ผมก็ยิงอย่างเงี้ยนะครับ ก็ใช้สกิลอย่างเงี้ยวนไปเรื่อยๆนะครับ จังหวะไหนที่ cooldown ของตัวนกกับตัว ยิงรัวของเราเนี่ยมันมาพร้อมกันอ่ะ อันนั้นก็คือหาจังหวะปล่อยเอานะครับ อ่า อย่างนี้ผมก็อาจจะทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่ง นะ แล้วก็ปล่อยนะครับ แค่นี้เลยนะสำหรับ การจัดตัวสกิลสำหรับล่าบอสนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่า มีสกิลที่เราจะต้องหลบหลีกใช่ไหมครับ แล้วก็จะสามารถกดขี่หมาตรงนี้ เนี่ยก็กดหลบได้เลยนะ มันอยู่ขวามือเราทำให้เรากดง่ายนะครับ ซึ่งถามว่าด้านซ้ายมือกดได้ไหมกดได้ครับ แต่ว่าเราจะบังคับทิศทางไม่ได้นะ มันจะเสียจังหวะนิดนึงนะ แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการหลบอะไรแบบเร่งด่วนเงี้ย เราก็ขี่หมาแล้วก็พุ่งออกมานะ แล้วก็ยัง control ด้านซ้ายได้อยู่นะครับ อ่า พอนกม่วงกลับมาใหม่แล้วก็แล้วก็ปล่อยนกม่วงนะครับ วางแล้วก็ยิงรัวแบบนี้นะครับ step ก็จะประมาณนี้เลยง่ายๆนะครับ ส่วนถ้าเกิดว่าเป็น preset farm นะครับ preset farm เราก็จะวางสกิล buff กับสกิล Gale Storm ตัวนี้นะครับ เอาไว้เพื่อสำหรับเคลียร์มอนโดยรอบๆนะครับ หรือว่าถ้าเกิดว่าใครยิงแบบยิงรัวยิงเป็นกระจุกอย่างนี้นะครับ ก็สามารถที่จะเคลียร์เป็นวงกว้างได้ง่ายนะครับ step เวลาตอนผมฟาร์มผมก็จะขี่หมาไว้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เซตให้มัน auto แทบแผนที่ถ้าเกิดว่าเอ่อระยะของมอนเนี่ยมันห่างกันเกินไปก็ให้มันเดินไปเดินกลับ แล้วก็ให้มันเดินกลับสู่ที่เดิม แต่ถ้าเกิดว่าเรายิงที่เอ่อมอนที่มันใกล้ๆกันมาก แล้วก็ให้มัน auto อยู่กับที่แบบนี้ก็ได้นะครับอ่าสมมุติว่าผมเซตแบบอย่างนี้ไว้นะ แล้วผมก็แค่ปล่อยยิงแบบนี้เองครับอ่าปล่อยยิงไปเรื่อยๆเนี่ย มันก็ทำ damage รัวๆเห็นไหมครับ แบบนี้เลยนะ แล้วก็ยิงกระจายอ่าอันนี้มันก็จะไปสนามข้างๆนะครับอ่าแล้วมันก็จะกลับมาเนี่ยแล้วก็ยิงกระจาย แล้วพอถ้าเกิดว่าจังหวะมันได้ Gale Storm เดี๋ยวมันก็จะปล่อย Gale Storm เคลียร์ไปอ่าลักษณะแบบนี้อ่าเห็นไหมครับปุ๊บปล่อย Gale Storm อ่าแล้วมันก็ยิงเนี่ยยิงรัวแค่นี้เลยครับสำหรับสกิล layout ของการฟาร์มนะครับง่ายๆเลย ไม่ต้องใช้ Active Skill อะไรให้เยอะนะครับ ปล่อยให้ยิงรัวไปอย่างเดียวนะครับโอเคนะครับสำหรับสกิลของ Snipe หรือว่า Wind Hawk คลาส สี่ นะครับ เดี๋ยว part ต่อไปก็คือจะเป็น part ของเรื่องการใส่การ์ดนะครับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ Channel หมาตลกเล่นเกมด้วยนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ